ขาแต่งตีนผี oversize เจ แอนด์ แอล สำหรับ Shimano หนึ่งศูนย์ห้า สิบสอง speed และ Shimano สาย สิบสอง speed นะครับ หนึ่งศูนย์ห้า ตัวนี้นะครับอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด กรัมนะครับผมครับตัวรางเก่าของ หนึ่งศูนย์ห้า ก็จะน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด กรัมนะครับผม ครับ ส่วนตัวนี้นะครับลองเทียบกันดูกับตัว ของ เจ แอนด์ แอล นะครับ เจ แอนด์ แอล อยู่ที่ ห้าสิบหกจุดสี่ ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งตีนผี Oversize ของ เจ แอนด์ แอล ตัวนี้นะครับ เข้ากับตัวตีนผี หนึ่งศูนย์ห้า ดี ไอ ทู นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ลูกรอกบนนะครับ จะเป็น สิบสอง ฟันนะครับ ลูกรอกล่างจะเป็น สิบแปด ฟันนะครับ ลูกปืนเป็นเซรามิก ตัววัสดุลูกรอกนี้ก็คือเป็นโพลิเมอร์นะครับผม ส่วนรางนี่จะเป็นคาร์บอน นะครับ นี่ติดตั้งง่ายๆนะครับ เนี่ยครับ เสร็จแล้ว ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผม เนี่ยครับ ของใหม่จะหมุนได้ค่อนข้าง smooth กว่านะครับ ส่วนตัวรางเก่านะครับ อันนี้คือตัวรางเก่าเขา ดูครับลูกปืน นะครับ โอเคครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อร้าน Good Bike ได้เลยนะครับ